นี่ไงถึงรักมันไอ้ทำมัน มันเป็นแมวที่แสนดุมากมากเลย แสนดุมากมากเลย มาดูเห็ดกับไอ้ทำมัน คุณน่ะว้ายพี่น้องเอ้ย <coughs> มันขึ้น เห็ดกำลังขึ้น เป็นตุ่มเล็กๆยังไม่ทันเก็บเด้อจะให้ดูเฉยๆไม่ได้พาเก็บ พาดูเห็ด เพราะว่ามันยังเก็บไม่ได้มันยังเล็กอยู่ มันจะโตได้อีก มันจะโตได้อีกประมาณนี้ โอ้ผล หมาเข้าบ้านแล้วบ่วะ ไป ไปเร็วๆทำไป เดี๋ยวพ่อแม่จะไปซื้อของแล้ว อยู่นี่รอได้ไหมล่ะ ไป อาจอบแต่แจ็คจะไม่เข้าบ้านเหรอ ไปช้อปปิ้งก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมานะทำเนาะ ไปซื้อของก่อนนะ ไปเดินไป เออเออ เออมามา พ่อจะขับรถออกมานะ อืมอืม เอออยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว มาเร็วเร็ว อ้าว